สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นรถสร้างอาชีพกันบ้างนะครับพี่ๆนะ รถท่องเที่ยวรถไว้ใช้งานประจำวันเราก็ดูกันไปเยอะแล้ว มาดูรถสร้างอาชีพกันบ้าง รถสร้างเงินล้านเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ คันนี้นะครับพี่ๆนะ เป็น Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ ENTRY นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถตู้เย็นหรือรถห้องเย็นนะครับที่ เราเห็นกันวิ่งส่งของสดต่างๆ ตามห้างตามแมคโครโลโตัสต่างๆนะครับนะ หรือซีพงซีพีนะครับ ก็เนี่ยครับรถตู้เย็นแบบนี้เลยครับพี่ๆ เป็นรถกระบะที่มาใส่ตู้เอา เป็นถ้าซื้อออกห้างป้ายแดงนะ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อเป็นหัวกระสือแล้วมาต่อตู้เติมตู้เอานะครับ แล้วก็บางที่บางครั้งก็ต้องรอตู้ประมาณสองเดือนสามเดือนก็มีนะครับสำหรับตู้ยิ่งตู้แบบเนี้ย ตู้ที่เป็น ติดแอร์คูเวแบบนี้ครับนะ มันก็จะรอนานกว่าพวก เอ็ม พี ซี หน่อยหนึ่งนะครับ หรือตู้เบิ้มตู้อะไรพวกนี้นะครับนะ จะรอนานนิดหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับเป็นเอเชียอินเตอร์นะครับนะ ก็ได้เป็นแอร์คูเวด้วย เดี๋ยวเราสภาพตัวรถเดี๋ยวเราไปดูนะครับ รายละเอียดต่างๆผมขึ้นให้ตามลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะครับนะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับ ผมแจ้งตรงนี้ก่อนเลยนะครับพี่ๆนะ คันนี้นะเริ่มต้นเลยนะพี่นะแปดหมื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถห้องเย็นนะ ตู้เย็นเนี่ยเราต่อมา อ่า ถ้าไม่รวมตู้ก็รถประมาณรถรถเปล่าๆนะพี่นะห้าแสนสี่อ่า ออกห้างป้ายแดงห้าแสนสี่ตู้เย็นเนี่ยสองแสนกว่านะครับ รวมๆแล้วเจ็ดแสนกว่าเกือบแปดแสนนะครับ ไม่รวมดอกเบี้ยไม่รวมอะไรทั้งสิ้นนะ อ่า แต่อยู่ที่ร้านเรานะครับ ราคาก็นี่เลยหกแสนกว่าบาทเท่านั้นเองหกแสนแปดหมื่นเก้าพันก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่นะ ใช้เงินดาวน์นะครับแปดหมื่นบาทนะสำหรับรถห้องเย็น เพราะว่ามันไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมขนาดนั้นนะครับพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ เป็นปียี่สิบเอ็ดนะ ไม่สี่หมื่นกว่าโล นี่ครับ สภาพเครื่องสวยๆนะครับ หม้อลมเบรกนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อลมเบรกนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมมา เพื่อให้เบรกดียิ่งขึ้น เพราะรถมันหนักนะพี่นะ คันนี้เสริมแหนบช่วงล่างมาเต็มนะ เป็นของโปรด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ส่วน อ่าเขาเรียกอะไร คอมแอร์หรืออะไรนะครับ อยู่ด้านล่างนี่นะครับ มันอยู่ด้านล่างเลย มองกล้องนี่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  มูเล่ตรงนี้ครับ เรายังพอได้เห็นนิดๆหน่อยๆ มันอยู่ด้านล่างนะครับพี่ๆนะ สภาพสวยใช้งานได้ตามปกติ แอร์เย็นนะครับ ติดลบได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่คือสภาพด้านหน้านะครับ สวยๆแห้งๆเลย รถเพิ่งล้างเสร็จด้วยนะครับพี่ๆนะ แอร์ก็เป็นแอร์คูเวนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ สีขาวสวยเดิมโรงงานไม่มีชนหนักความน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนด้านในนะครับเป็น เดิมๆเหมือนกันนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะกุญแจรีโมทมีให้สองดอกนะครับ นี่เลยเลขไมล์สี่หมื่นห้าพันโล นะครับเลขไมล์นะครับ เกียร์เป็นหก speed นะ ส่วนเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay หรือ Bluetooth ได้แล้วนะครับพี่ๆนะสำหรับโฉมที่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวควบคุมความเย็นของตู้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย เปิดปิดควบคุมอุณหภูมิละลายน้ำแข็งนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แอร์ติดลบนะสำหรับคันนี้ส่วนภายในเบาะเบาะสวยๆครับนี่ครับสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลย ล้างทำความสะอาด Brake Cleaning ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตู้นะครับนี่เส้นไอ้สะท้อนแสงด้านข้างนี้ต้องมีนะครับ ตามกฎหมายกำหนดนะ ส่วนล้อหลังได้เป็นล้อกระทะผ่ายางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ยางเป็นยางเบิกใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่เชื่อลองดูติ๊กเกอร์นี่ นี่ครับพี่ๆนะ นี่คือเปลี่ยนให้ใหม่นะ ยางมิชลินเส้นหนึ่งสี่พันกว่าบาท จัดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็กันกระแทก กันมอไซค์ทะลื่นถลายแล้วเข้าไปด้านด้านในตัวรถ แล้วก็นี่ครับจุดเด่นนะครับไฮไลท์นะครับ ช่วงล่างนะครับแหนบหนาๆคันนี้บอกเลยมันเป็นรถตู้เย็นนะพี่ๆบางครั้งก็ต้องบรรทุกสามตันประมาณนี้นะครับ ต้องเสริมแหนบแบบนี้เลย แล้วก็โช้คดูครับโอ้โหฝั่งละสองต้นนะนี่โช้คฝั่งละสองต้นเดี๋ยวต้องไปดูฝั่งโน้นเห็นชัดนะครับแหนบหนาๆเป็นชุดช่วงล่างของโปรนะครับ ค่ายโปรนะ นี่ ส่วนตู้ด้านหลังตีนกงตีนไก่นะครับ สภาพสวยมีช่องเสียบรถเข็นให้ด้วยนะครับ นี่จูดูโช้คก่อน นี่นะครับพี่ๆนะโช้คฝั่งละสองต้นแหนบหนาๆแบบนี้เลย แล้วก็ผมเปิดให้ดูภายในดีกว่า นี่ครับจุดล็อกซีลนะ โอเค นี่ครับภายในตู้ เปิดข้างเดียวก็พอเนาะนี่ครับพี่ๆสภาพตู้สวยสะอาดนะครับเป็นสแตนเลสด้านในครับไม่ขึ้นสนิมนะแล้วก็นั่นครับแอร์ยาวๆใหญ่ๆเลยนะครับก็ไฟเพดานอยู่ด้านข้างนะครับเป็นไฟหลอดยาวนะครับมีสองฝั่งเลยแล้วก็มีช่องระบายน้ำนะครับสภาพสวยม่านก็ยังสวยใสอยู่นะครับพี่ๆล้างให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมมีงานเลยคันนี้ใครที่กำลังมองหารถตู้เย็นนะต้องการใช้รถด่วนไม่อยากรอรถนานนี่ทางร้านเรามีรถสวยๆเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคันนะครับดูครับเอเชียอินเตอร์คูลนะครับเป็นตู้ที่ต่อมาจากเอเชียอินเตอร์คูลนะครับส่วนแอร์ก็เป็นคูเวนะครับรอบๆคันโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกอย่างคือพร้อมใช้งานแล้วจริงๆยางเราเปลี่ยนใหม่ให้สี่เส้นยางหน้ายางหลังเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วเติมน้ำมันนะครับ บี ยี่สิบ นี่หรือดีเซลนะได้หมดนะครับเพราะรีโวตัวนี้มันรองรับแล้ว บี ยี่สิบ บี สิบ บี เจ็ด นะครับได้หมดนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับรถสร้างอาชีพรถสร้างเงินล้านนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ NT ที่เป็นรถตู้เย็นหรือรถห้องเย็นแบบนี้นะครับพี่ๆนะแล้วใครที่สนใจนะครับพี่ๆเบอร์ด้านล่างนี้โทรมาได้เลยมาดูตัวจริงนะครับมา เปิดแอร์ดูมาทดลองขับกันนะครับ ซื้อรถมือสองนะครับไม่ต้องห่วงพี่ๆนะมาที่ร้านผมเลยนะ ทดลองขับได้ ทดลองเปิดประตู เปิดฝากระโปรง เปิดแอร์ดูได้นะครับ ซื้อรถสักคันนะครับ มันต้องทดลองได้นะ ถ้าเป็นรถมือสองรถมือหนึ่งไม่ต้องทดลองหรอก แต่ถ้ามือสองอ่ะ ทดลองเลยพี่ ผมอยากให้พี่ๆทดลองก่อนซื้อนะครับนะ แล้วจะติดใจโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ